ลุ้นคนละครึ่งเฟส3 เดือนพฤษภาคม 64 คลังยืนยันมีเงินเยียวยาเพียงพอ 3.8 แสนล้านบาท สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องข่าวดี Channel กันนะคะ ค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนะคะ PPTV ออนไลน์นะคะ เป็นช่องทางข่าวจริงแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ ค่ะจากพาดหัวข่าวกระทรวงการคลังนะคะ ยืนยันแล้วว่ามีงบประมาณเหลือเพียงพอ 3.8 แสนล้านบาท เพื่อใช้เยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด -19 ในรอบนี้นะคะ พร้อมจับตาดูโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ในเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะ ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ประชาชนจะได้รับ พร้อมแล้วเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ นางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงงบประมาณสำหรับใช้เยียวยาและฟื้นฟูผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 ว่า รัฐบาลยังมีงบประมาณเหลือเพียงพอสำหรับนำมาใช้เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยมีเงินเหลือเกือบ 3.8 แสนล้านบาท แบ่งเป็นเงินจากพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ปัจจุบันครม.ได้อนุมัติโครงการไปแล้ว 7.6 แสนล้านบาท ยังเหลือเงินใช้ได้อีก 2.4 แสนล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเงินจากงบกลางปี 64 ในส่วนของเงินสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินและจำเป็นจำนวน 99,000 ล้านบาท ซึ่งเพิ่งเบิกไปเพียง 500 ล้านบาท และงบประมาณบรรเทาโควิด -19 อีก 40,000 ล้านบาท ซึ่งเบิกไปแล้ว 3,200 ล้านบาท อย่างไรก็ตามงบประมาณที่เหลือจะถูกนำออกไปใช้ในด้านใดนั้น จะต้องรอการพิจารณาในระดับของนโยบายและการตัดสินใจของรัฐบาล ซึ่งตามแผนเดิมหลังจากมาตรการเราชนะในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 กระทรวงการคลังจะมีการประเมินผล หากต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ต่อเนื่อง ก็อาจจะนำโครงการคนละครึ่ง ระยะ 3 มาใช้ต่อ เพราะเป็นมาตรการที่กระตุ้นการใช้จ่ายได้อย่างดี แต่เนื่องจากขณะนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกรอบ ก็ต้องมาประเมินสถานการณ์กันใหม่อีกครั้งว่าควรจะนำเม็ดเงินไปลงสู่ระบบเร็วหรือไม่ และจะนำไปลงกับโครงการใด นางสาวกุลยากล่าวเพิ่มว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เตรียมประเมินตัวเลข GDP ปี 64 ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ จากเดิมที่ประเมินไว้จะขยายตัวที่ 8% แต่ตัวเลขที่จะปรับเป็นอย่างไรนั้นต้องรอผลการประเมินอีกครั้ง เนื่องจากขณะนี้สถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนไปจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ส่วนเศรษฐกิจจะโตตามเป้าหมายที่ 4% หรือไม่ หากดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้ถือว่ามีทิศทางที่ดี จากการส่งออกและเศรษฐกิจโลก แต่เมื่อมีการระบาดเกิดขึ้นรอบ 2 ก็รอดูเรื่องการควบคุม หากยังไปต่อได้เหมือนการระบาดรอบ 2 ที่ไม่มีการล็อกดาวน์ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมาก ค่ะ ฟังรายละเอียดจากการชี้แจงจากกระทรวงการคลังในเบื้องต้นแล้ว เราก็มั่นใจกันได้เลยว่าถ้าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดีขึ้น ก็จะทำให้ประชาชนออกไปจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น โครงการคนละครึ่งเฟส3มาแน่นอนค่ะ แต่ถ้าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบนี้ยังไม่ดีขึ้น ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกนะคะว่าเงินงบประมาณเยียวยาในครั้งนี้จะไปลงในโครงการอะไร แต่เชื่อว่าหลายท่านอยากได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ และครั้งต่อๆไปเป็นเงินสดมากกว่าที่จะใช้กับการซื้อของอุปโภคบริโภคผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงอย่างเดียวแน่นอนค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวันของเราไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องอุปโภคบริโภคเท่านั้นใช่ไหมคะ ค่ะช่องทางข่าวดี Channel ก็ขอเป็นอีกเสียงที่อยากให้ประชาชนได้รับการเยียวยาเป็นเงินสด เพื่อให้ตรงตามความจำเป็นและความต้องการของประชาชน ไม่ใช่เพียงต้องการตามนโยบายและวัตถุประสงค์ของรัฐบาลเพียงอย่างเดียว ค่ะวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนหัวข้อข่าวกันใหม่ ค่ะวันนี้นะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่องข่าวดี Channel ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ